สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูบอนสีอีกหนึ่งชนิดนะคะที่สั่งทางออนไลน์มานะคะอ่า เห็นไหมคะอ่าส่งมาเป็นตะกร้าเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันว่าเจ้าบอนสีนะคะจะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะไปดูกันค่ะ อันนี้สั่งมานะคะ ในราคารวมส่งสองร้อยห้าสิบบาทนะคะเขาส่งให้เป็นแบบตะกร้านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ บอนสีชนิดนี้นะคะมีชื่อว่าทับทิมแดงนะคะ ขายในราคาสองร้อยบาทนะคะแต่รวมค่าส่งด้วยนะคะก็ตกที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า บอนสีเราจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แพ็คมาดีมากเลยนะคะ อ่า นี่นะคะโฉมหน้าของบอนสีทับทิมแดงนะคะ สภาพก็ยัง โอเคอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันข้างล่างนะคะเขายึดด้วยเชือกนะคะ บอนสีนี้สั่งมา เมื่อวันก่อนนะคะ ส่งก็ ประมาณสองวันนะคะก็ได้รับนะคะ อ่า เป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดู ลักษณะของบอนสีทับทิมแดงนะคะ ที่สั่งมาในราคา สองร้อย บาทนะคะ รวมส่งนะคะก็ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ดังนั้นลักษณะของบอนสีทับทิมแดงนะคะ รูปทรงของใบเขาก็จะเป็นรูปหัวใจนั่นเองนะคะ แล้วก็มี ลักษณะสีของใบนะคะ สีของใบเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวเลยนะคะ แล้วก็ กระดูกของใบนะคะ ก็จะเป็นสีชมพูเข้มนะคะ แล้วก็มีลายด่างเป็นจุดเล็กๆ สีชมพูเข้มนะคะ ออกสีแดงๆเนาะนะคะ เขาก็เลยเรียกว่านะคะ ทับทิมแดงนะคะ อันนี้คือลักษณะใบของ บอนสีทับทิมแดงนะคะ ในราคา สองร้อย บาทนะคะ ส่วนก้านของเขานะคะ ก้านของเขาเรามาดูก้านของทับทิมแดงนะคะ ก้านก็จะมีลักษณะเป็นสี สีเขียวนะคะ มีสีเขียวแล้วก็มีสีดำเป็น ลายเส้นยาวนะคะ เห็นไหมคะ จะมีลักษณะสีเขียวแล้วก็มีสีดำเป็นลายเส้นยาวสุดก้านนะคะ อันนี้คือลักษณะก้านของทับทิมแดงนะคะ ก็ สวยมากๆนะคะ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็จะ นำไปปลูกในกระถางนะคะ ก็น่าจะ สวยมากๆทีเดียวนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็พาทุกท่านนะคะมา ดูแล้วก็มารู้จักนะคะบอนสีที่สั่งทางออนไลน์นะคะ ก็คือทับทิมแดงนะคะ ให้ได้รู้ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ มีรูปร่างลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็การส่งของเขาก็ถือว่าโอเคมากๆนะคะสำหรับวันนี้ก็นำเสนอนะคะบอนสีทับทิมแดงนะคะ ที่สั่งทางออนไลน์เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ